สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางรถไฟนะครับ อยู่ที่โคราชนะครับ พอดีวันนี้มาทำธุระที่โคราชนะครับ มาดูเอ่อพ่อม้าใหม่ เราจะซื้อพ่อม้าไป เพิ่มที่ฟาร์มนะครับ เพราะว่าทุกสามปีเราต้องเปลี่ยนพ่อม้าทีหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะตอนนี้เราใกล้ถึงฟาร์มแล้วเรานัดเขาไว้ สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันไปเลือกพ่อม้ากันว่าจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวไปดูข้างในครับ ครับตอนนี้เราก็มาเจอม้าแล้วนะครับ ก็กำลังเอาม้ามาทดสอบนะครับ ก็ม้าทั้งสองตัวทำวัคซีนหมดเรียบร้อยฉีดยาหมดเรียบร้อยนะครับ มีสมุดประจำตัวม้าเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาลองอีกตัวหนึ่งว่าเดินแล้วเป็นยังไงบ้าง ม้าจะมีปัญหาเรื่องข้อขาไหมมีปัญหาเรื่องการเดินไหมมีปัญหาเรื่องสะโพกไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เหมือนตัวนี้ก็สูงอยู่นะ
ก็ร้อยหกสิบห้าขึ้นนะครับผมว่านะ ถ้าวัดจากกระโหนกนะ
เอาตัวนี้อ่ะพ่อ
ฮะ
เอาตัวนี้
ตัวนั้นมีถุงเท้าสองข้างอะ
ตัวนี้ดำอ่ะสวย
เหมือนตัวนี้มันจะ ตัวนั้นมันจะหนากว่า
ใช่ มันใหญ่กว่า
ตัวไหนอ้วนกว่าตัวนี้ตัวนี้มันจะหนา
อันนี้มันทรงเล็ก
ตัวนี้มันมันจะเล็กอ๋อทรงม้าแข่งกัน
ครับทรง
แก้มตัวไหน ถ้าตัวนู้นมันจะหนากว่านะตัวนี้มันจะเพรียวเลยอ่ะม้าแข่งเลยก้าวแข่ง
ตัวนี้ อืม
แข้งขาดีอยู่ ไข่สองใบตัวนั้นก็ไข่สองใบเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้สูงอยู่ อ่ะดูอีกทีเอาไหนดี โอเคพี่เก็บไปก็ได้ โอเค
ตัวนี้ตัว
แก้มแข็งมากเลย
จะดูจะดู
อีกตัวอยู่คนละที่เหรอ
อยู่อยู่คอกนู้น
อ๋ออีกข้อหนึ่งตัวนี้ตัวตัว ตัวผู้มีไข่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ มีไข่ทั้งคู่ แต่ตัวนี้จะค่อนข้างจะเชื่องหน่อย
เชื่องอันนี้สูงประมาณเท่าไหร่ร้อยน่าจะร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบกว่าร้อย ร้อยหกสิบกว่า
อันนี้ทำวัคซีนเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
ทำวัคซีนเรียบร้อยอายุอายุประมาณ
ประมาณเจ็ดปี
อายุประมาณเจ็ดปี
ทั้งคู่
เป็นคู่เท่ากันเจ็บไหม
เหลือแต่สมุดอย่างเดียว ตัวเท่าๆกัน ไอ้นี่จะสูงกว่าหน่อยนึง ออกมาเดินดูก็ได้ครับเอาไหมล่ะ แต่นี่มันจะหวงหวงหน่อยไม่ก็ผมไม่ค่อยกล้าจับ
เดี๋ยวพี่ต้องจูงให้ผมดูนิดนึงนะ
ได้
ออกมาเดินจูงให้ผม ตัวนี้ที่พี่เอกเขาเคยส่ง
ส่งไปแล้ว
ส่งไปแล้วรูปตอนที่มันวิ่งเนาะ
ใช่
เหมือนขาหลังมันปักๆนะ
ตอนไหนตอนที่วน
ตอนวิ่ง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 สนาม
วิ่งที่วนเนี่ยใช่ไหม
ใช่
ใช่มันเวลาเราเลี้ยวแบบแบบใกล้ๆอย่างเงี้ยครับมันจะมันจะยังมันยังยังกลับตัวไม่ได้ เพราะมันไม่เคยทำวันนั้นเพราะวันนั้นนะผมมาทำเองไง
ตัวนี้ก็ให้ยาอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับเรียบร้อย
ทำวัคซีนหมดแล้ว
ใช่ที่นี่ทำหมดทุกตัว
มันต้องทำนะเพราะว่าโคราชมันเป็นแหล่ง
ใช่ ครับ
แหล่งโรคระบาดเลยนะ
ครับคนเลี้ยงกำลังเดินเดี๋ยวผมให้เขาจับให้
ได้พี่ให้เขาจับให้เดินเดินให้ผม
ได้ได้
แต่ขี่ได้อยู่ใช่ไหมครับ
ขี่ได้ครับ
ขี่ได้อยู่
เจมส์มีคนจับมาให้เบิ้งให้เบิ้งไงวะเอาโจไปแล้ว
เดี๋ยวตัวนี้ครับเราเราลองให้เขาจับเดินดูว่าแข้งขาเป็นยังไง มันมีขามีเป็นข้อเปลี่ยนไปอะไรไหมครับไม่มี
ขามันจะมีแต่รอยที่เป็นน่องเนี่ย เนี่ยมีรอยแค่
รอยน่องรอยแผลเป็นตรงนั้นอ่ะอ๋อ
ใช่
เดินไหนที่ข้างนอกใช่ไหม
เรียบร้อยเนาะ
ตอนนี้ไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งเลยสนามหยุด
ไม่ครับ ใช่ ค่อยๆขายกันเยอะแล้วครับม้าแข่งเดี๋ยวนี้
ก็ตัวนี้เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนเดี๋ยวเรา เราไปดูอีกตัวหนึ่ง ลองเหยียบมา ได้จบ นี่ครับเป็นหญ้าหมานะครับ ครับตอนนี้เราก็เลือกแล้วครับม้าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มีถุงเท้าสองข้างแล้วก็หน้าแดนอยู่นิดนึงนะครับ ตอนนี้กำลังกินอาหารอยู่ฝั่งนู้นไม่ยอมหันมามองเลย แล้วก็ความหนาความหนาหนากว่าตัวนู้นแล้วก็สูงกว่าตัวนู้นนิดนึงนะครับ อายุเท่ากันประมาณหกหกขวบนะครับหกขวบเจ็ดขวบ โอเค เดี๋ยวก็ไปรอรับที่สวนผึ้งนะครับ ตอนนี้กำลังจัดการเรื่องเรื่องรถอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่สวนผึ้งอีกทีนะครับ ขอบคุณนะครับ
นี่นี่ยังยังผสมใหม่แม็กวินยัง แล้วตอนนี้ก็ไม่แน่ครับ ไม่นานไม่แน่เหมือนกัน
ครับ ตอนนี้ม้าก็มาถึงแล้วนะครับ กำลังเอาลง ค่อยๆถอยมาดิ
ถอยถอยถอย
เบาเบาบีจับไว้
มึงจะลองตัวเล็กเลยเหรอ เอาแล้วปะล่ะ คนละตั้ง ไม่ถึงไม่ถึงเล็กกว่า
บอกมันแห้งเลย
ครับก็ตอนนี้ม้ามาถึงที่ที่รีสอร์ทแล้วนะครับเอ่อใช้เวลาในการเดินทางประมาณ ห้า ชั่วโมงจากปากช่องนะครับ เพราะว่าระยะทางค่อนข้างไกลนะครับ แล้วก็มาโดนให้ยาซึมมาก็เลยจะซึมนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าจากเท่าที่ดูลงจากรถแล้วก็คึกคักน่าดู เพราะว่าเห็นม้าด้วยกันเองเห็นเห็นเพื่อนๆอยู่ที่นี่แล้วก็คงแย่งกันเป็นจ่าฝูงนะครับ เสียงร้องกันวิ่งกันโอ้โหน่าดูเลย ก็อย่างนี้ก็ หนึ่ง เดือนครับในการปรับสภาพแล้วเราก็พอปรับสภาพม้าตัวนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาผสมกับแม่ม้าของเราที่มีอยู่นะครับ หลังจากนั้นจะเป็นยังไงติดลูกไหมอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมาแจ้งความคืบหน้าอีกทีเดี๋ยวเราจะมา อี พี เรื่องม้าเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งก็ประมาณเดือนอีกเดือนหนึ่งครับอีกประมาณเดือนหนึ่งเราจะผสมกับแม่ม้าที่เรามีอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะทำเป็นเป็นเอ่อ อี พี ต่อไปนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ